ขี่รถพ่วงไปก่อน
ขาหมูยูนานนี่
เนี่ยไปดูไปส่งก่อน
เดี๋ยวให้ทุกคนดูหน้าตา หนึ่งขานะครับสามร้อยห้าสิบบาท สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ท่านยังอยู่กับผมนะครับหลังจาก อี พี ที่แล้วที่เราไปนอนที่ ไร่ชาเย่าซิงนะครับตอนนี้ท่านอยู่กับผมป๋าต่ายรถบ้านนะครับเรายังอยู่กันบน ที่บนดอยแม่สลองนะครับตอนนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกาตรงนะครับบนดอยแม่สลองโอ้โห เดี๋ยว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  นี่ เซเว่นเดียวนะครับบนดอยแม่สลอง นี่พามาดู วิวกำลังสวยนะครับ คราวนี้กลับมายังผมบ้างผมยังอยู่กับภูชีและปาล์มนะครับ บนดอยแม่สลองหลังจากเก็บข้าวเก็บของกันออกมาแล้วต่อไปนี้เป็นรายการรับประทานอาหารครับ ว่าจะไป ทานขาหมูหมั่นโถ แม่ปาล์มบอกว่าอยากไปนะครับ สำหรับ
ร้อย
เมื่อคืนน้องเสกนี่แยกย้ายกันไปแล้วเมื่อกี้อนุรักษ์โทรมา บอกว่าจะขึ้นตามมา
ได้
ผมก็เลยบอกว่ามันจะตามมาทำไม นะ เลยคุยกับปาล์มว่าเดี๋ยวเราไป หาเอาดาบหน้า รู้สึกมีรถตามมา เดี๋ยวก่อนต้องให้เขาแซงไปก่อน รถเราเป็นรถ คุณปู่นะครับ วิ่งไวไม่ได้ บ้านเมืองก็เจริญขึ้นนะครับ ผิดหูผิดตาไปร้านค้า ร้านอาหารก็เยอะนะครับที่พัก ก็ถือว่าผุดขึ้นมาเยอะมากเหมือนกัน เมื่อวานเราผ่านกันมาเมื่อวานดูร้านอาหารด้วยนะแม่ปาล์ม ตรงนี้เป็นคุ้มนายพลนะครับ
ชนะบอกเปิด
เดี๋ยวนะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในจุดแลนด์มาร์คที่จุดเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับของดอยแม่สลองซึ่งเมื่อวานเราผ่านมาเป็นชุมชนเป็นตลาดนะครับถ้าบ้านเราข้างล่างก็เปรียบเทียบเป็นศูนย์การค้า เลยก็ว่าได้นะครับ
ไม่ได้
นี่จะเป็นหลักกิโลนะครับแลนด์มาร์คนะครับดอยแม่สลอง ศูนย์กิโลนะครับกรุงเทพมหานครแปดร้อยเก้าสิบห้ากิโล เนี่ยผมก็จะมาหา ร้าน รับประทานอาหารกันเนี่ย ก็ยังไม่เจอ เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายเข้าไปตั้งหลักในโรงเรียนก่อน เนี่ยมันก็เป็นร้านทั่วไปอ่ะอ้วนอมอ้วนอ้วนไอ้ ของคุณอนุรักษ์จิกุ่งนี่มันบอกมันอยู่ไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวลองถาม
ตรงนี้ก็เป็นร้านเล่าซางโภชนา แต่คนมันไม่เยอะผมอยากดูแบบ อุ้ย อุ้ย ถือว่าเดี๋ยวเรามาชมตัวเมืองเขาด้วยกันก่อนนะครับทุกคนใจเย็นๆไม่มีมีไหมมีร้านไหนแนะนำบ้าง โอ้นี่เป็นทางขึ้นไปพระบรมธาตุศรีนครินทร์นะครับที่ผมบอกไว้เมื่อวาน จุดชมพระอาทิตย์ตกดินไปอีกประมาณสิบกิโลเนี่ยอันนี้มันก็มีอ่ะแม่ขาหมูหมั่นโถมันก็มีหมดทุกร้านอ่ะ ร้านแถวเนี้ย เออแล้วแต่ใครจะเลือกเนาะ สรุปแล้วนะครับเราวนกลับรถมาจอดในโรงเรียนสันติคีรีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเดินเล่นข้างหน้า เราอยู่ที่หน้าร้านเล่าซางโภชนานะครับคุยกับปาล์มไว้ว่าโอเคตกลงกันร้านนี้อ่ะเดี๋ยวตามกันไปครับ ให้ทุกคนดูเมนูนะครับตามนี้เมื่อกี้ผมสั่งขาหมูยูนานไปนะครับ ปาล์มสั่งหมั่นโถไปอีก
สูงๆจะได้ดูขาหมู
ห้าลูกนะครับสั่งขาหมูไปขาหนึ่ง มีเห็ดหอมผัดน้ำมันหอยแล้วก็มี สั่งไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีผัดอะไรนะ ผัดกระเพาะปลา สำหรับพิกัดนะครับถ้าใครไม่รู้ก็ปักหมุดใน Google ดูได้ไม่ยากนะครับอยู่หลังหลักกิโลยักษ์หรือศูนย์บริการประชาชนนะครับของตำรวจแม่ฟ้าหลวงเหมือนเดิม ทางเข้าโรงเรียนสันติคีรีนะครับนี่ผมถ่ายดูคร่าวๆอนุรักษ์ไม่ได้มานอนนะครับเมื่อคืน แต่บิดมอเตอร์ไซค์ตามขึ้นมา นี่ นี่ก็เป็นสภาพภายในร้านนะครับ ร้านแถวนี้ก็ตกแต่งคล้ายๆกันหมดนะ เน้นโทนสีแดงผมว่าเหมือนกันหมดเกือบทุกร้านก็เป็นสไตล์อย่างเงี้ย ทุกคนเขามีน้ำชามาเสิร์ฟนะนี่ เขาเสิร์ฟชามาเป็นเหยือกอย่างนี้ ตอนนี้ก็สายแล้วนะอากาศก็กำลังเย็นสบายสบายถือว่าอืม เย็นก็เกือบค่อนข้างหนาวนะครับ
มีสิบสี่องศาเนาะ
เหรอ กูไม่ได้ประมาณ
คืนน่ะสิบสี่อ่ะดูอ่ะ
เหรอ อืมมันหอมว่ะ
เจ้าดูมามัน
ชาผมดมดูแล้วหอมมาก
หอมหอมตัวนี้
หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยว่ะชากลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้งเลยจริงๆนะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดู
ช้าอย่างหมูให้เจ้าหอมได้หอม
เดี๋ยวผมชิมดูก่อน เพราะช่วงนี้ผมชิมชาทุกวัน
มือไหนมือเย็นเย็นเลย
ตั้งแต่ไอมานี่
มือไหนเย็น
ยังไม่ได้คุยเรื่องสุขภาพให้ทุกคนได้ฟังนะช่วงก่อนไอนะครับแล้วจิบได้แต่น้ำร้อน
ลูกกูตู้เย็น
มาเป็นเดือนกว่าแล้ว ช่วงนี้อาการก็กำลังดีขึ้น อ่าสุดยอด
อ๋อของไอ้นี่ไหน
หอมมากครับน้ำชา
ลุงปีจีนยังอยู่นี่อยู่เลย
เดี๋ยวลุงกรุงไปส่ง ไปลุงกรุงไปส่ง
ยกมาแล้วนะครับตัวนี้เป็น
จีนอยู่นี่อยู่
ขาหมูนะครับ
ไปก่อน ขี่รถพ่วงไปก่อน
ขาหมูยูนานนี่
เนี่ยเดี๋ยวลุงกรุงไปส่งก่อน
เดี๋ยวให้ทุกคนดูหน้าตา
หนัง
หนึ่งขานะครับสามร้อยห้าสิบบาท เมื่อกี้เขาบอกถ้าครึ่งขาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
มัด มัดเปิดหลังเนี่ย มัดเปิดหลังอย่างเปิดเนี่ย
ก็เลยสั่งมาขาหนึ่งสั่งหมั่นโถมาอีก
ส่งกุจิกลับบ้านไง แล้วก็
ปลามันจะโลภเปล่าวะปลามันสั่งหมั่นโถมาห้าใบหรือจะเอาข้าวสวยเพิ่มก็ก็ได้นะ
ที่นั่งหลังเลย
แล้วแต่ มาแล้วหมั่นโถมาแล้วนี่สีสัน
เป็นของผู้ชีนี่เป็นของผู้ชี
สดใส ของผู้ชี้อะไรของผู้ชี้ใช่ไหม
โอ้ฟูชิหนึ่งลูกฟูชิเอาสีอะไรมีสีอะไร
นี่เป็นหมั่นโถนะครับ แม่ปามสั่งมา
เอาชีเอาชีนี้
มีสีอะไร
โอ้ซาลาเปา
สีอะไร
ซาลาเปา
เหลือง
สีเหลือง
หรือเปล่าเขาเรียกซาลาเปาไม่มีไส้
อันนี้สีอะไร สีขาว
สีขาว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่แล้ว
ลุงกูกินไหม
กินเอาสีไหนให้น้องกรุง
กิน
นี่ตามมา
ไม่ใช่
อยากกินสีนี้
ด้วย
โอเค
แล้ว
ผัดกระเพาะปลานะครับผัดกระเพาะปลาแห้ง
เดี๋ยวเนี่ยมันออก
โอเคชิมอันนี้แม่กินได้ลูก
ไม่เป็นไร ถ่ายให้ดูเฉยๆเหลืออีกอันนึงเป็นอ่าอะไรนะเ
อะไร
มันเป็น
ห็ดหอม นะครับ ผัดน้ำมันหอยหรือผัดซีอิ๊วไม่รู้จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้
กินเอานี่ให้เดี๋ยวแม่เอาขาหมูให้ลูก
นี่เดี๋ยวผมหยิบ หมั่นโถก่อน
มันร้อนแม่
ซาลาเปาไม่มีไส้
นี่
นะครับเนี่ย
ฮ้อนมันฮ้อน
ก็เข้าของ
เดี๋ยวดมดูก่อน
ไป
อืมก็เป็นกลิ่นแป้งซาลาเปาทั่วไปนะครับ
โอเคเดี๋ยวกินนี่เดี๋ยวแม่ล้างให้
แล้วแต่เหมือนเขาทำมาเป็นสีสัน ให้สวยงามมากขึ้น สำหรับหมั่นโถเนี่ยรสชาติของมันมันหวานโดย โดยธรรมชาติของแป้งมันอยู่แล้ว
อืม
เนี่ย ตามอยากกินขาหมู นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ ผมตักมาละให้ดูอ่าทุกคน
มันเนี่ย
ขาหมูนะครับ
มันต้องกินข้าวข้าว
กับหมั่นโถ
ขาหมูมันโถ
นี่ ใส่ น้ำจิ้มนิดนึง นี่เดี๋ยวจะชิมคำแรกให้ดูนะทุกคน
ใส่เลยใส่ลูก
ไม่เอา อยากกินอันนี้
อืมอืมอืม
เออตักเลยอ่ะกินนี่ตัวมันกัดกันมันกัด
ไม่ได้ได้หรอก
ดูลงกุ้งกับบนกับกัด
อร่อย
ใส่ด้วยกัน
อื มอร่อยจริงๆ
อืม
เออ
อืม บิด
ซูชิก่อน
ท่านที่มาเที่ยวแม่สลองนะครับอย่าพลาดนะครับ
นั่นนั่น
ขาหมูหมั่นโถ
จำเลย
มีหลายเจ้าให้เลือกนะ อันนี้แล้วแต่แต่ท่าน แล้วเขาก็จะมีผักกาดดองนะครับนี่ ใส่มา สำหรับตรงนี้ก็มาแล้วนะครับเป็น
คุณคุณอันนี้ไหม
ผัดเห็ดหอม
อืม
เดี๋ยวแม่
สั่งมาสามอย่าง ครบแล้วนะครับ
แล้ว
ต่อไปจะชิม ผัดกระเพาะปลานะครับนี่
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
อืม
นี่เป็นผัดกระเพาะปลา
เมื่อกี้กำสีเขียวแล้วห้ามกำสีนี่ให้ลุงคงอันหนึ่ง
เออ มันต้องทานกับชิคโชชิคโชอยู่นี่นะ
อืมอร่อย
ชิคโชกับผัดกระเพาะปลาอยู่ตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมชิมผัดกระเพาะปลา
อันนี้สีเหลือง
เจอชิคโชเยอะไปเปรี้ยว
เหลือง
ขึ้นจมูกเลย
สี
สี สีเขียว
รสชาติกระเพาะปลาก็จะเป็นแบบ นุ่มๆแล้วหอมเหมือนเหมือนเนยนะในความรู้สึกของผมอะ หอมขึ้นขึ้นจมูกเหมือนผัด ส่วนตัวต่อไปก็เป็นพื้นๆนะครับ
บุหรี่อืมอร่อยแล้ว
ผัดเห็ดหอม
อืม
ตุ่มบ้าที่ฉันมากิน
อื ม
เอาที่ชิมกระเพาะปลา
ก็มีความ
กลับไปเลย
หอมในการผัดในการใช้ไฟ
กระเพาะปลา
ผัดอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ
ไม่ยอมไม่ยอมน้องน้องน้อง
อือ ถือว่าอร่อยทุกตัวนะครับกับข้าวสามอย่าง ที่สั่งมาบนโต๊ะนี้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ที่ร้านโกซางนะครับค่าเสียหายทั้งหมดเจ็ดร้อยสามสิบห้าบาทกับเมนูสามเมนูนะครับ สำหรับรสชาติอาหารก็ถือว่าอร่อย อร่อยเลยจริงๆโดยเฉพาะผักกาดดองอ่ะผมชอบมากรสชาติ ถูกใจจริงๆแต่กินไปกินมามันก็เลี่ยนเหมือนกันนะขาหมูอ่ะที่จริงถ้าในความจริงถ้าอนุรักษ์ไม่มานี่ผมน่าจะสั่งครึ่งขาพอแต่พอมาขาหนึ่ง กลายเป็นเลี่ยนตอนนี้เวียนหัวนะครับกินกับหมั่นโถแต่ถ้าท่านที่ชอบ อติดหนังติดมันก็คงน่า ที่จะมาทดลองชิมได้นะครับสำหรับขาหมูหมั่นโถบนดอยแม่สลอง เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะไปเดินเล่นอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่า เดินดูเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วขอปิดทริป ขาหมูยูนานบนดอยแม่สลองไว้แค่นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวพบกับป๋าต่ายในคลิปใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับง่ายๆสบายๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับทุกคน